นี่คือบรรยากาศของเฮาพี่น้องบู๊ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอันนี้เด้อกินปิ้งไก่กับน้ำโคกน้ำโคกขวดหนึงกินผู้เดียวได้นี่ แมนอยู่บ่ เออเรากินหน่อยเดียวนึงพี่น้องนี่แล้วขอผู้อื่นมา คุณนุชซี่ปากกามาแล้วนะคะคุณตาสาธุพร้อมโดยภรรยาของเพิ่นและกานี่เลยจ้านี่เลยจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเพลงค่ะ
วันนี้น้องมาทำอะไร ขายปิ้งไก่
วันนี้น้องไข่ปิ้งไก่ค่ะ
กับใคร
ขับปุลม
กับตาลงโอเคค่ะน้องมาขายปิ้งไก่กับตาลงนะคะคุณเดชแสงทองคุณละไม ยังไงคะเมื่อนี้ได้หยังกิน ข้าวปุ้นเศร้าน้ำนัว เฮ็ดโดยครัวได้นี่เป็นตาแซ่บบ่คือเป็นน้ำจริงเลี้ยงยังซี่ เซฟนอกคนหัวลูกกันเลยทีเดียวเจียว เออแซ่บคักแซ่บแน่กันเลยทีเดียวเออ มันหวานติเอาฝากวางบุ๋มว่าท่านยู่กับมาถึงแล้ววางเลยค่ะวางเลย แล้วก็บอสก็มาถึงแล้วค่ะ ลองไม้ใหม่ค่ะ นี่เลยค่ะคุณซันแมน เขามีฮอตไม่ขึ้นดีเจนี่เด้อศิลปินแพรวพราวแสงทองมาได้ขี่หมูขี่หมานะคะขี่คนคักๆล่ะค่ะมือนี่นี่ให้กำลังใจด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมิกของเราฝนลิ้นลงมาพี่น้องก็เลยได้มาเขาอยู่ในโฮมนี่เลยคุณคุณพ่อคุณแม่ก็มาแล้วคุณก้อยก็กินไม่หยุดเลยนะคะวันนี้นะคะ เออ ปิ้งไก่กับมี่ค่ะพี่น้องฝ้าวมากินเด้อปิ้งไก่ปิ้งไก่สูตรบ้านม่วงค่ะ
ปิ้งไก่ตาสาธุแซ่บแซ่บเลย
เอาอันนี้ เค เอฟ ซี เออ พี่ปิ้งไก่อยู่พี่ปิ้งไก่ตาลงค่ะนี่เลย อุ้ยใส่เสื้อโซสินพร้อมนะคะ เสื้อโซสินพร้อมปิ้งไก่ยั่วๆจักไม่พอ
สองร้อยครับ
สองร้อยไม้อืมตอนนี้ อ่าผู้ปิ้งไก่กับสีเบ้าเป็นฝืดๆในจังน้อยเพราะว่าน้ำมันเครื่องว่าท่านได้หยอดลงนะคะถ้ามีน้ำมันเครื่องตาช่างก็จะหยอดลงแล้วก็สีเบ้าคล่องคล่องในจักหน่อย <laughs> ปิ้งไก่ใส่น้ำตาลบ่นี่ เออแล้วก็น้ำข้าวปุ้นเศร้าน้ำนัวมีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอยากกินสูตรใดผัดกะเพราพอกผัดกะเพรามีเบิดทุกอย่างเลือกสรรหากันแล้วแต่สิกินนะคะจะบอกให้อ่ะ นี่เลยบรรยากาศของเฮาเปิดวงทีมงานแพรวพราวแสงทองโอ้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  เห็นในคลิปคนก็ติดตามอีกแล้วล่ะเนาะอ้าวอืมอืมเพิ่นมาซื้อปิ้งไก่ซื้อดอกนี่อ่าเอาหยองเอาหยอง เอาเอิร์ด เอาโอ เอาเตยตอนนี้ก็กำลังดุดันกันเลยทีเดียวเจียว กิน
ว่าอยู่ได้ฮอตที
เอาอย่าง
เด็กไปเงยเป็นคนละคนนั่นน่ะ
เออ บุคคลสองบุคลิกบ่เออเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เปิดฤดูกาลวันที่สองตุลาพี่น้องอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะจ๊ะ โพนนาแก้วสกลนครตอนนี้กับซิมี่ไดไอปล่อยออกมาตามเต้นในจักน้อยนะคะกับบาวากัน ไดไอกับซิมี่กินปิ้งไก่ปิ้งกานะคะนี่เลยน้ำในบ่ให้อึดบ่ให้อยากพี่น้องเออเตรียมบรรยากาศการซ้อมใหญ่แต่งหน้าฉ่ำวาวกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ